ดิษฐกรรมหนึ่งในปี 1990 เปลี่ยนรูปแบบการแบ่งสรรดนตรีของคนหลายล้าน
สิ่งที่น่าแปลกใจเกี่ยวกับ MP3 คือมันไม่ดีเท่ากับคุณภาพ CD แต่ความจริงที่ว่าผู้บริโภคมีสิทธิจะเลือก และความสามารถพกพาและเสียงก็ยังดีทำให้มันประสบความสำเร็จ
MP3 เป็นชื่อย่อ MPEG 1 ชั้นที่ 3 เป็นมาตรฐานการบีบอัดที่ทำให้ผู้คนหดแฟ้มดนตรีลงได้ 10% ของเสียงบันทึกต้นฉบับ โดยไม่เสียคุณภาพสักเท่าไหร่ มันสร้างความมหัศจรรย์โดยใช้วิธีการคำนวณการบีบอัด ที่เลียนแบบคุณลักษณะของการฟังเสียง การคำนวณของ MP3 ทิ้งพวกเสียงที่หูฟังได้ไม่ชัดเจน ตัวอย่างเช่น หูไม่ได้ยินเสียงที่เบากว่า ในเวลาเดียวกับที่ฟังเสียงดังกว่า บันทึก MP3 ก็จะโยนเสียงเบาพวกนั้นทิ้งไป ความนิยมของ MP3 ระเบิดขึ้นมาในวงการอินเทอร์เน็ต เมื่อผู้ใช้พบว่าสามารถเข้ารหัสและแบ่งสรรแฟ้มเล็กอย่างง่ายดาย เมื่อถึงปี 2000 เน็ตเวิร์กติดต่อเครื่องต่อเครื่อง อย่างเช่นโปรแกรม Napster ได้รับความสนใจจากทั้งผู้บริโภคและอุตสาหกรรมแผ่นเสียง แต่ประวัติศาสตร์ของ MP3 ย้อนกลับไปอีก 13 ปี ในปี 1987 คาร์ล ไฮน์ส บรอนเดนเบิร์ก นักวิทยาศาสตร์เยอรมันนิรนาม ซึ่งทำงานให้กับสถาบันฟราวฮอฟเฟอร์ในเออร์ลังเกนเยอรมนี เริ่มทำงานกับระบบบีบอัดที่จะกลายมาเป็น MP3 หลายปีผ่านไป บรอนเดนเบิร์กและผู้ร่วมงานที่สถาบันฟราวฮอฟเฟอร์ค้นพบระบบบีบอัดที่ทั้งให้คุณภาพเหมาะสม และก็ลดขนาดของแฟ้มเป็นอย่างมาก ในปี 1992 กลุ่มผู้เชี่ยวชาญรูปภาพเคลื่อนไหว สมาคมที่ทำหน้าที่พัฒนามาตรฐานสากลเกี่ยวกับการบีบอัด ก็ยอมรับมาตรฐานของ MPEG 1 แต่ระบบการบีบอัดของบรอนเดนเบิร์กใช้พลังคำนวณมหาศาล พลังที่ยังไม่มีอยู่ในคอมพิวเตอร์บ้านในเวลานั้น
ผู้ร่วมงานเขาพูดว่ามันก็ดีอยู่หรอกแต่มันก็แพงเกินไป คงไม่มีใครมีพลังคอมพิวเตอร์ขนาดนี้แน่นอนเลย ดังนั้นมันก็แค่แบบฝึกหัดวิชาการ และก็ในที่สุดคาร์ลไฮส์ก็เก็บมันไว้บนหิ้ง และไม่มีใครหันมามองมันเป็นเวลา5 ปี ภายใน5หรือว่า6 ปี พลังการคำนวณขนาดนั้นก็อยู่ในมือของผู้คนบนเดสก์ท็อปของพวกเขาทันใดนั้นสิ่งนี้ก็กลับมาร้อนแรงที่สุด
ในปี 1998 Diamond Multimedia เปิดตัวเครื่องเล่น MP3 พกพาเครื่องแรก
จากนั้นเกิดการปฏิวัติเครื่องเล่น MP3 ขนาดใหญ่ แทนที่จะสวมเครื่องเล่นคาสเซ็ตหรือว่าเครื่องซีดีเวลาที่ออกไปวิ่ง ตอนนี้ทุกคนก็มีเครื่องเล่น MP3 ขนาดจิ๋วที่แขนเสื้อบนข้อมือหรือว่าบนแขน และสิ่งนั้นเก็บดนตรีที่คุณสามารถเล่นได้เกือบทุกหนทุกแห่งตามใจ
มันมีแม้แต่นาฬิกา MP3 และการบีบอัดดนตรียุคต่อไปก็ให้ความหวังเอาไว้ยิ่งกว่านี้ Barry Vercoe ทำงานที่ MIT Media Lab เป็นผู้อยู่เบื้องหลังฟอร์แมตแบบเสียง MPEG 4
สิ่งที่เรามีในแบบเสียง MP4 โดยพื้นฐานเป็นจดหมายและสำหรับเสียง โดยแทนที่จะจัดส่งเสียงในฟอร์แมตคลื่นความถี่ สิ่งที่คุณส่งก็คือสิ่งจำลองของส่วนประกอบย่อยของงานเพลงและก็วางไว้ตรงไหนในเวลา
แทนที่จะจัดส่งเสียงเพลงที่ซับซ้อน มันเหมือนกับการส่งแผ่นโน้ต และก็ให้คอมพิวเตอร์ของคุณทำงานหนักแทน
หลังจากนั้นก็มีการลดอย่างมโหฬาร ในขนาดข้อมูลข่าวสารที่เราส่ง ขณะที่ MP3 ลด 10% ของ PCM ต้นฉบับนี่คือ 10% ของสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นเราลดลงไปเป็น 1% ของ PCM ต้นฉบับด้วยฟอร์แมต MP4 หากคุณคิดว่า MP3 สั่นสะเทือนอุตสาหกรรมดนตรีแล้วล่ะก็รอให้ MP4 กระจายออกไปก่อนดีกว่า
แฟ้มที่เล็กลงหมายถึงส่งเพลงกันได้เร็วขึ้น ขณะที่บริษัทแผ่นเสียงอาจไม่เชื่อคำขวัญ แบ่งสรรกันให้ทั่ว เพราะว่าทำให้เสียรายได้ขายแผ่นเสียง มิตรรักนักเพลงทั้งหลายก็ชอบ ในปี 1999 คำว่า MP3 แซงหน้าคำว่า Sex ในฐานะเป็นคำที่เสาะหามากที่สุดในสุดยอด Search Engine